ความเป็นส่วนตัวบนโลกดิจิทัล Digital Privacy คือสิทธิในการควบคุมข้อมูล กิจกรรมของตนบนอินเทอร์เน็ต ซึ่งแตกต่างจากความมั่นคงความปลอดภัยทางดิจิทัล Digital Security เทคโนโลยีอย่างโซเชียลมีเดีย AI Big Data IoT และ Cloud Computing ช่วยรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลส่วนบุคคล นำไปสู่ความเสี่ยงเช่น การรั่วไหลของข้อมูล การทำโปรไฟล์โฆษณา สื่อสังเคราะห์ และข่าวปลอม ประเทศไทยจึงออกพรบควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ปี 2562 PDA เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของข้อมูลมีสิทธิในการควบคุม แก้ไข และลบข้อมูลของตนเอง การป้องกันต้องอาศัยการรู้เท่าทันดิจิทัล Digital Literacy การตั้งค่าความเป็นส่วนตัว การใช้การเข้ารหัส และการตระหนักว่าความสะดวกมักแลกด้วยข้อมูลส่วนบุคคล แนวคิดสำคัญคือ ความเป็นส่วนตัวไม่ใช่การซ่อนเร้น แต่คือการควบคุม